อยากซื้อของใน TikTok Shop ค่ะ เลือกของแล้ว แต่ไม่สามารถคีย์ที่อยู่ของฉันได้ จังหวัดหาไม่เจอ อำเภอเลือกไม่ได้ ทำยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบไปดูกันเลยค่ะ มาที่หน้า TikTok เรานะคะ ไปที่ Shop เข้ามาที่ Shop แล้วมาที่จุดสามจุดตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะที่อยู่ของฉันกดเลือก มาที่หน้าที่อยู่ของคุณ ยังไม่มีข้อมูลการจัดส่งในขณะนี้นะคะ เพราะเรายังไม่ได้ซื้อค่ะ กดเพิ่มค่ะ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ กรอกชื่อ รายละเอียดนี้คือปกตินะคะ ตรงนี้ไม่มีปัญหาค่ะ ส่วนใหญ่กรอกกันได้ แต่ที่มีปัญหาคือตรงนี้ค่ะ เลือกสถานที่หรือประเทศนั่นเอง เราเลือกไทยค่ะ อันนี้เรียบร้อยไม่มีปัญหา เข้ามาที่เลือกภูมิภาคตรงนี้แหละค่ะ ที่มีปัญหา สังเกตไหมคะ เลื่อนขึ้นไม่ได้ ทำไงดี ตรงนี้ติดกันเยอะเลย ดูนะคะ ใช้สองนิ้วค่ะ เคาะกดที่หน้าจอแช่ค่ะ กดลากขึ้นมาเบาๆค่ะ นิ้วโป้งมาบรรจบกับนิ้วชี้ คุณจะได้ชื่อจังหวัดที่คุณยังหาไม่เจอขึ้นมานะคะ ค่อยๆไล่ค่ะ แบบนี้ค่ะ แตะที่หน้าจอค่ะ แล้วก็ลากขึ้น ใช้สองนิ้วลากขึ้นนะคะ ดูดีๆนะคะ อย่าให้จังหวัดของตัวเองเลยไปก่อนนะ ไม่งั้นต้องทำใหม่ เราก็ดูค่ะ เอ๊ะ เราอยู่ยะลาหรือเปล่า ถ้ายังไม่ใช่อีก กดเลือกอีก ยโสธรก็มี เพียงแค่นี้ค่ะ คุณก็จะสามารถเลือกได้นะคะ อ่ะ ลองสมมุติสมุทรปราการค่ะ อยู่สมุทรปราการ อ่ะ สมุทรปราการยังอำเภอน้อยยังไม่มีปัญหานะคะ งั้นเดี๋ยวจะลองที่อย่างกรุงเทพค่ะ เดี๋ยวเราเลือกใหม่นะคะ เพราะว่ากรุงเทพจะมีปัญหาเยอะสุด กดเลือกไทย บันทึก กดเลือกภูมิภาคค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ กดเลือกกรุงเทพค่ะ เห็นไหมคะ เขตในกรุงเทพมันมีมาไม่หมดอ่ะ เลือกไม่ได้ทำไง ใช้วิธีการเดียวกับที่เราหาจังหวัดเลยค่ะ ใช้สองนิ้วเกาะที่หน้าจอ นิ้วโป้งลากขึ้นหานิ้วชี้ ใช้นิ้วลากขึ้นไปนะคะ ประกบกันแค่นี้ค่ะ เคาะเราก็จะได้เห็นเขตที่มันซ่อนอยู่ข้างล่าง เราไม่สามารถทำนิ้วสไลด์ได้อย่างนี้นะคะ ต้องใช้สองนิ้วเกาะที่จอแล้วก็บีบขึ้นไปค่ะ แบบนี้ เราก็จะได้เขตที่เราตามหาว่า เอ๊ะ มันต้องมีอีกสิ ใช่ไหมคะ เห็นไหม มีอีกเยอะเลย แต่จะลากลงได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ สมมติเราอยู่สายไหมนะคะ เห็นไหมคะ พอกรอกเรียบร้อยตรงนี้ค่ะ มันก็จะกรอกได้ ถ้าเรากรอกครบหมดเรากดบันทึกได้เลยค่ะ และนี่คือวิธีที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับคนที่ไม่สามารถกรอกข้อมูลไม่ได้ หาจังหวัด หาเขต หาอำเภอของตัวเองไม่เจอ เพียงแค่นิ้วสัมผัสหน้าจอและลากขึ้น คุณก็จะเห็นข้อมูลที่อยู่ใต้ล่างนะคะ ตัวครูทิพย์เองก็สามารถแก้ไขปัญหาและกรอกข้อมูลใน TikTok Shop ได้ เทคนิคดีๆ แบบนี้ถ้าคุณชอบพิมพ์มาว่าชอบค่ะ วันนี้สามเสียงสอนดีลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย